เรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวในหลายๆที่ไม่ใช่แต่เฉพาะในต่างประเทศแต่ยังรวมไปถึงที่ประเทศไทยด้วย อย่างเช่นที่ตุรกีวันนี้นะครับมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 5.8 โดยศูนย์กลางอยู่ใกล้กับเมืองที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังทางทะเลอีกด้วย เบื้องต้นครับมีรายงานทั้งผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บอยู่ที่ประมาณ 70 คนส่วนในประเทศไทยครับมีรายงานว่าวันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดเหตุแผ่นดินไหวติดต่อกันมาเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับเบื้องต้นจากการไปตรวจสอบขนาดแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในวันนี้อยู่ที่ขนาด 2.4 ครับซึ่งเมื่อวานนี้ที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่วัดได้ขนาด 4.5 ก็มีรายงานว่าบ้านบางหลังเกิดความเสียหายที่บริเวณผนังของตัวบ้านทำให้เกิดการแตกร้าวไปบางส่วนโดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาครับได้รายงานแผ่นดินไหวในวันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเกิดขึ้นมา 3 ครั้งครับครั้งแรกเกิดขึ้นช่วงเช้าเวลาประมาณ 7:20 น.ขนาด 1.6 ที่อำเภอแม่แจ่มห่างกันเพียงแค่ 2 ชั่วโมงในเวลา 9:20 น.ก็มีแผ่นดินไหวขนาด 2.2 ที่อำเภอพร้าวซึ่งอำเภอพร้าวก็เป็นศูนย์กลางที่เกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.5 มาแล้วเมื่อวานนี้ แล้วก็ครั้งที่ 3 ของวันนี้แผ่นดินไหวขนาด 2.4 ที่อำเภอพร้าวเช่นเดียวกันเบื้องต้นไม่มีรายงานความเสียหายหนักครับแต่ว่าช่วงเที่ยงคืนเศษๆที่ผ่านมาก็มีแผ่นดินไหวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนขนาด 2.4 เกิดขึ้นที่อำเภอแม่เสรียงด้วย ซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ที่มีขนาด 4.5 และผลจากแรงสั่นสะเทือนยังรับรู้ในพื้นที่ 4 จังหวัดข้างเคียงได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนแล้วก็พะเยาสาเหตุสำคัญมาจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนแม่ทาซึ่งถือว่าเป็น1ใน 16 รอยเลื่อนที่ยังทรงพลังในประเทศไทยพาดผ่านอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนยาวไปถึงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่มีระยะทางประมาณ100 กิโลเมตรล่าสุดก็มีข้อมูลจากการตรวจสอบของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับรายงานผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ที่มีขนาด 4.5 มีความเสียหายเกิดขึ้นที่ตำบลแม่ปังในพื้นที่หมู่ 2 และก็หมู่ 5 อย่างรายงานว่าเสาหน้าบ้านเกิดการแตกร้าวปูนกระเทาะเสียหายเล็กน้อยผนังเพดานภายในบ้านเกิดการแตกร้าวผนังห้องเก็บของในโรงจักรรถเกิดความเสียหายซึ่งตอนนี้ในส่วนของเทศบาลตำบลแม่ปังได้ไปตรวจสอบความเสียหายเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ได้รับผลกระทบแล้ว จากแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งเกิดขึ้น 2 วันติดต่อกันเราไปดูเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 5.8 ที่ตุรกีกันบ้างรอบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ชายฝั่งเมืองมามาริสครับซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญริมทะเลของตุรกีในช่วงเวลาประมาณ 2 นาฬิกาเศษๆของวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมาส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 คนบาดเจ็บอีกอย่างน้อย 70 คนโดยทางรัฐมนตรีมหาดไทยของตุรกีให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตว่าเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ 14 ปีเสียชีวิตจากอาการช็อกจากความตื่นตกใจส่วนผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่ บาดเจ็บในระหว่างพยายามจะวิ่งหนีออกจากตัวอาคารในระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหวนอกจากนั้นยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวที่ตุรกีครั้งนี้ยังสามารถรับรู้ได้ไกลในหลายเมืองไม่ว่าจะเป็นเมืองมามาริสเมืองโบดรุมและก็เมืองเฟทิเยซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลชื่อดังด้วยนะครับแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้ยังสามารถรับรู้ได้ในประเทศที่อยู่ติดกันทั้งที่อียิปต์แล้วก็ที่หมู่เกาะโรสของกรีซจนทำให้บางพื้นที่ต้องสั่งอพยพนักท่องเที่ยวออกจากโรงแรมเพื่อความปลอดภัย ไปดูที่ปากีสถานกันบ้างครับก็มีผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเช่นเดียวกันมีรายงานว่าผู้ต้องขังกว่า200คนจากทั้งหมด 1,000 คนเรียกว่าคิดเป็นสัดส่วนประมาณ1ใน5เลยทีเดียวฉวยโอกาสหลบหนีจากเรือนจำในนครการาจีหลังจากได้รับอนุญาตให้ออกจากห้องขังไปรวมตัวกันที่ลานกว้างหลังจากหลายคนรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวการหลบหนีออกจากเรือนจำเกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนเที่ยงคืนของวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนที่ภายหลังเจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แต่ก็ถือว่าเป็นการหลบหนีจากเรือนจำครั้งใหญ่ของผู้ต้องขังที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในปากีสถานโดยทางตำรวจให้ข้อมูลว่าผู้ต้องขังได้เข้าไปแย่งปืนจากผู้คุมเรือนจำเพื่อหวังจะหนีออกทางประตูทางออกและก็ได้เกิดการยิงปะทะกันจนทำให้มีรายงานผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บอีก3คนล่าสุดทางเจ้าหน้าที่สามารถจับผู้ต้องหาที่หลบหนีตามกลับมาได้ประมาณ80คนครับแล้วก็มีคำเตือนไปยังผู้ที่ยังคงหลบหนีอยู่ให้เร่งมอบตัวไม่ฉะนั้นจะถูกตั้งข้อหาร้ายแรงถึงขั้นก่อการร้ายตามมาครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ